ที
อยู่ไหนวะ
สวัสดีคนดูทุกคนเลยครับ วันนี้เรามากับ Blox Fruits 1 ชั่วโมงกันอีกแล้ว ดีใจไหมเอ๊ะบอกทีดีใจไหม
บอ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากเล่น
ไม่อยากเล่นต้องเล่น โอเค อันนี้เราเป็น EP 2นะครับ ต่อจาก
ใช่
EP แรกที่ยอดวิวก็ดีมากเลยครับพวกผมก็เลยจะมาเล่นต่อจาก EP ที่แล้ว ทุกคนดีใจไหมครับ
ดีตรงไหน กู
ดีใจจังเลยดีใจ
ไอ้
คนดูบอกไม่ดีใจหรอก
จังเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรา
ตรงได้ไหม
อย่าเพิ่งเริ่มนะครับเรา
อันนี้ยอดกูมาแล้ว
มาเริ่มพร้อมกันนะ ผมจะเริ่มจับเวลาใน
กูวิ่งเล่น
3
จนโดนบอลตี
2 1เริ่มได้ เริ่มแล้วครับ
ไปไป ไอ้บาร์กี้เกิดยังวะ stamina หมด
ยังไง ไม่ตามพวกมึงไหมวะตอนจบ
อะไรนะ
อะไรนะ
ยังไงเบี้ยวกูก็ตามพวกมึงอยู่ดี
ก็ใช่
สู้ๆเพื่อน
เหมือนเดิม
รอดูก่อนอาจจะมีวิธี
เออใช่วิธีไงวิธีแบบบิ๊กที
ใคร เร็วไม่ได้อะไรคล้องกับขนาดนั้นหรอก
เออ ห่างกัน2-3เวลเอง
แต่เราจะเขาเรื่องต้มนานนะ ต้องจะต่อกับ
เออ มาตบมันทีเดียวไม่
มึงวิ่งเล่นกับมันไป
ตายเลย
แต่กูยังพูด ปัญหาของกูก็ตอนนี้คือกูมันอัพแต่หมัดกับเพื่อนไงเลยไม่ได้ทำ
Nice.
ผลเกี่ยวไปเลยไม่รู้ว่าจะได้
เออเร็วเร็ว จะตาย
อีกตัวเดียว
อีที่
มันไม่มีใครวิ่งเวลาช็อตเราที่จะมึงกับกูนี่ก่อนนี้นี่
ไม่หมายถึงให้มึงมาเราคุยได้ยังเนี่ย มาแล้วครับเพื่อนเพื่อน นี่
ให้มา เฮ้ย ไม่แย่งฟาร์มหรอ
แย่งฟาร์มอะไรฟาร์มตรงนั้นมาช่วยกันตีไง
สองคนละสองไหมคนละสองตัวไหม
ช่วยมา เออได้คนละสองมาดิมา
เฮ้ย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 
เอาคนละสอง
เออดีมาก
เฮ้ยไม่ต้องแข่งเหรอ
แต่แล้ว
มึงไปส่งไปตอนไหนวะ
ก็ตอนที่อันนี้
มันไปสุ่มนานแล้ว
กูขี่เรือออกมา
อ๋อโอเค
มีหลักฐานของกันและกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คือเวลเดิม
เฮ้ยอันนั้นตัวผมครับ
ไหนอันนี้ของกูสองตัวเนี่ยนี่นี่
ขอบคุณครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาไปตัวนึงดิรีบมาตีดิตัวนึงเนี่ย
อย่าตีแม่ของ มึงออกมึงออกมึงออกลีกลีก ขอตีสักตัวมันจะได้วิ่งมาเออ
เอาไปตัวนึง โอเคไป ได้ลานตัวเลือดน้อยไป เลือด เอาสปอร์
คือต้องมาแบ่งกันฟาร์ม
เอาช่วยตี
เฮ้ยเฮ้ยมืออะไรเนี่ยมืออะไรเนี่ยออกครับออกครับหลีกครับ
ฐาน ช่วยตีช่วยตี
ไม่ต้องใจดีไม่ต้องใจดีไปไป
อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอากูรัดทำไม
ไปเลย ไม่ก็ปลอดภัยไว้ก่อนไง
อ๋อการไว้ดีกว่าแก้ เฮ้ย ซิม75แล้วที
75ปื้ออะไรวะ
แล้วปล่อยมัน
กูยืนตีอยู่กับมึงอยู่เนี่ย
เอาบ่
ไป
มันเท่มาก
พอกูหนีละ
มันไม่ใช่โคตรเท่
เดี๋ยวเราแยกย้ายแล้วไปที่อื่นละ
แต่มันเที่ยงเบอร์
กูหนีไปเซิร์ฟอื่นละ เพื่อความปลอดภัยของกู จะได้ความฟาร์มแบบสบายใจไง
ดีมากเพื่อน เจอกัน กูก็ว่าอายุทำไมกูอัพตั้ง3 อันทำไม damage มันเบาจังกูไปอัพอื่น
เอ้าจริงดิ
โอ้ย
เหี้ย ทั้งหมดที่กูทำมา ที่มึงไปก่ออื่นแล้วใช่ไหมกูรู้จะมาโกหกกู
ยัง แต่ใกล้แล้ว
มันไปถึงเกาะทหารเรือแล้วมั้งถ้ากูเดาในตอนนี้
อะไรจะขนาดนั้น
เออใช่
เนี่ย
ไม่ได้ ว่าต้องขนาดไหนวะ
เชื่อปกติเชื่อนี้ดีกว่า ถ้ากูเชื่อพวกมึงนะกูไม่เชื่อไอ้ซอพูดดีกว่า
อีก19 นาที19อีก19 นาที
โอ้ย
ไม่ได้ว่ามันลดเร็วจังวะ
ทำไมมันลดเร็วขึ้นเรื่อยๆวะ
มันก็เริ่ม
เออตอนแรกก็ยังน้อยๆอยู่
เลยละ นี่เลยละ
ก็ยังไม่ถึงจริง
กูว่าเลยของจริง ไม่รู้ว่าแต่กูทำแต่กูทำเคสแชงคูดก่อน
ถึงนะ
ๆเฮ้ย
เพชรแทงคูดกูไม่ค่อยทำทีหลังก็ได้มันไม่ค่อยมี
ใช่ส่วนตัวเครียดเหมือนกันเฮ้ย อะไรบิน
มันเอาไว้ แค่ เอา
สีมีฮาคิก่อยัง
ยังทำไมวะมึงมีระบาดเลยถามกูเนี่ย
ไม่เชื่อ
ยังไม่มีจริง
ก็จบ คลิปต้อง
สีมีแล้วใช่ไหมนายอย่ามาโกหกเราเลยนะ
ยังไม่มี
โอเคกูไว้ใจมึง
เหลือกี่นาทีเนี่ย
เหลืออีก17 นาที
เยอะไป ซิมเวล100มียัง
กูว่าแบบ ตอนนี้นะแบบปกติมาเวล
ยัง
ร้อย เกือบ120
กูว่าสิมน่าจะ 120แล้วมั้งตัว
บอกปาเวล บอกปาเวลสัก101ตอนนี้
โอ้โหมึงก็ไปทีที
ไอ้กูโดนมันตีมันตีไอ้เชี่ยมันตีกูเข้านี่หว่า
วาย skill เข้าชัดเลย
โอเค
กูรู้วันนี้ซิมเวล110แล้ว
ไม่บอก10 120ประมาณ120เลลี่ มาของนี้
เอ้ยมันไอ้เชี่ยเกือบ
หลังไปสุ่มผลก่อน
ช่วยอะไรผลอะไรอะ
ไม่รู้
มึงลองเดาดิ
กูว่าน่าจะได้ผลช็อป แต่ถ้าดวงดีสุดๆก็น่าจะได้คิสเนะ ถ้าดวงแบบกลางๆก็จะได้พวกโลเกีย
โคตรเพ้ออะเฮีย
เอาเซแปดได้เป็นเดมอนวะ
ช่วงมึงยาวไหม
จะเก็บ เข้าคลังแล้วก็จะกลับไป
จะไปผลน้ำมันก็ดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยเงินเหลือ100,000ซื้อวาร์ปได้แล้ว ใช้ได้ดีนะวาร์ป อ้ายกินหนู
เสียค่าหัว ช่วยอะไรอะเสียค่าหัวได้ ทุกคนครับตอนนี้เหลือเวลาอีก3 นาที 50 วิ
ขอเดินทางกลับเกาะกันได้ไหมก่อนแคปส่ง
โอเค แล้วมึงไม่ save ไปวะ
ไม่ได้ save ไงกูรีบเกิน
เฮ้ยมอนกู
ไหนว่าตัว save วะนี่ไงตัว save ถ้าเราดูจากป้ายตรงนี้นะเราอยู่ที่เกาะนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนผมจะอยู่เกาะนี้ สักพักมันก็จะไปเกาะนี้กันแล้วผมจะไปเกาะนี้
มันจะใช่อยู่แล้ว
ได้100%นี้ เราได้
เดี๋ยวรอจบเดี๋ยวรอเล่นจบแล้วเอาดูตอนจบกัน
กูบอกเลยกูเดาแทบไม่ผิดพลาด8 step ซื้อมา
เฮ้ยแป๊บอีกกี่นาที อีก1 นาที 20 วิเฮ้ยกูตีมอนตัวนี้เสร็จพอดี โอเค
ไม่ทัน
น่าจะได้แค่นี้ละ
มันช่วงนี้เสร็จพอดี
อีก 5 วิไอ้เหี้ย ดูครับเหลือเวลา5 วิ3 2 1ปล่อยจอยห้ามตีต่อพอพอพอ นะครับดูฟังเสียงนะฟังเสียงนาฬิกาเตือนนะเอา ไม่ต้องละ โอเคครับ
เออไอ้เหี้ยตกน้ำ
โอเคทุกคน
เฮ้ย
ปล่อยจอยปล่อยจอย ปล่อยจอยปล่อย
ไอ้กูปล่อยยังไงกูตกจุกู ทำอยู่เนี่ย
เอาตายตาย ปาล์มแคป
มาละขึ้นมาละเลือดเหลือ50
โอเคทุกคนแคปนะครับตอนอยู่ไหนก็แคปไปก่อนครับ แคปครับแคปครับแคปหน้าจอครับ
น้ำเนี่ย
โอเคครับทุกคนส่งลงใน
ดูเลือด
IG ครับ ส่งลงในแชทกลุ่มเราครับ
มึงส่งก่อนเลยส่ง เออวันผลแสง
โอเคเราดูรูปทีละคนครับ
โกง
ปาล์มคนแรกนะครับ วันนี้ปาล์มเราเวลนำผมไปแล้วเวล107นะครับ ปาล์มกิติทัศน์เวล107เนี่ยเราดูคนต่อไปครับผมครับ นี่ผมนะครับโอ้โหภาพจะแตกนิดหน่อยครับ104เวล104นะครับตามปาล์มมาได้ยังไงก็ไม่รู้ครับทุกคน นี่ครับดูใช้ผลน้ำแข็งนะครับแต่รายที่แล้วเราใช้ผลยางนะครับ ดีนะที่เราเปลี่ยนเป็นผลน้ำแข็งได้ TT นะครับโอ้โห TT เวล192นะครับ ได้ผลแมกมา3พลเรือเอกเลยนะครับ ไม่ได้เซตเลยนะครับตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบายคนดูไหม
บาย